สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบก ภูมิใจเสนอ มวยไทย1ท่า1นาที
กระโดดถีบ คือการกระโดดลอยตัวขึ้นพร้อมกับเหยียดเท้าแล้วถีบออกไปยังเป้าหมาย อาจจะใช้ส้นเท้า ฝ่าเท้า ปลายนิ้ว เข้าปะทะเป้าหมายที่ปลายคาง คอ หน้าอก ลิ้นปี่ หรือท้อง แรงปะทะที่เกิดจากการกระโดดถีบจะมีความรุนแรงมากเพราะมีแรงโถมน้ำหนักจากการกระโดดรวมอยู่ด้วย
ติดตามชมมวยไทย1ท่า1นาที ได้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์